ขอการทรงสถิต ของพระเจ้า ขอการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ใน ชีวิตของพวกเรา ข้าพระองค์หิวกระหาย ความชอบธรรม ความบริสุทธิ์ ข้าพระองค์หิวกระหายการทรงสถิตของพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ได้สัมผัส ถึงการทรงสถิตของพระองค์ ในเวลานี้ ขอพระองค์สัมผัส ร่างกายของเรา จิตใจของเรา และวิญญาณของเรา ขอทรงแตะต้องเรา เคลื่อนไหวเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ในที่ที่มีคนหิวกระหายค่ะพระองค์ เคลื่อนไหวเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระสิริของพระองค์ปกคลุมอยู่เหนือชีวิตของพวกเรา พระสิริคือการทรงสถิต พระองค์ทรงเป็นอย่างไร เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ณที่แห่งไหน ที่นั่น ก็จะเต็มไปด้วยพระวิญญาณของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะถูกเปลี่ยน ข้าพระองค์รักการทรงสถิต และข้าพระองค์คิดถึงการทรงสถิต พระองค์ทำให้ใจของข้าพระองค์นั้นสำนึกบาป พระองค์ทำให้ ร่างกายของข้าพระองค์นั้น สั่นสะท้าน พระองค์นำความชื่นชมยินดี เข้ามาในหัวใจของข้าพระองค์ ทรงเยียวยารักษา ทรงฟื้นฟูใจ ทรงให้กำลังใจ ทรงปลอบประโลมใจ พระองค์ทำให้เรา อยากเปลี่ยนแปลง ทำให้เราไม่อยากเป็นคนเดิม พระองค์ทำให้เรา ตกหลุมรักพระองค์ ข้าพระองค์หิวกระหายพระองค์ โลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย จิตใจของคนในโลกนี้ ก็ไม่ได้เป็นเหมือนจิตใจของพระเจ้า ข้าพระองค์หวังในความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ข้าพระองค์หวังในพระคุณ ของพระองค์ ข้าพระองค์หวังในการเยียวยารักษาของพระองค์ ข้าพระองค์หวังในการเลี้ยงดูของพระองค์ ข้าพระองค์รอคอย ด้วยความเชื่อ ตั้งแต่วันที่ข้าพระองค์ได้รู้จักพระองค์ ข้าพระองค์ก็ค้นพบความหวังใจ ที่แท้จริง ความหวัง ที่ไม่ทำให้ข้าพระองค์ผิดหวัง ข้าพระองค์หวังในพระสัญญา ข้าพระองค์หวังในน้ำพระทัย ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากพระองค์ มาสู่ทุกคน ข้าพระองค์เชื่อในการอัศจรรย์ ไม่มีสิ่งใด ที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ ข้าพระองค์เชื่อในแผนการที่ดียอดเยี่ยมของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่กลัวที่จะอยู่ในแผนการของพระองค์ แต่ข้าพระองค์อยากเข้าไปอยู่ในนั้น เดินในแผนการของพระองค์เดินในพระสัญญาของพระองค์ ข้าพระองค์ตัดสินใจว่าข้าพระองค์จะเชื่อฟัง เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระบิดา ขอการทรงสถิตของพระองค์ อยู่กับข้าพระองค์เสมอ เหมือนที่การทรงสถิตของพระองค์เคยอยู่ในบ้านของโอเบดเอโดม พระพรเทลงไป เหนือครอบครัวนั้นที่ต้อนรับการทรงสถิต จิตวิญญาณของข้าพระองค์ต้องการ จิตวิญญาณของข้าพระองค์ แสวงหาพระองค์ ข้าพระองค์จะทำสิ่งใดไม่ได้เลยถ้าพระองค์ไม่ทรงสถิตอยู่ด้วย แม้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี แม้เป็นการปฏิบัติรับใช้พระองค์ แม้เป็นการทำสิ่งที่ สมควรที่จะทำ แต่หาก ข้าพระองค์ไม่ได้พึ่งพาในพระองค์ และไม่มีการทรงสถิตของพระองค์อยู่ในชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็กำลังหาเรื่องที่จะทำให้ตนเองนั้นเดือดร้อน ขอบคุณพระเจ้า ที่มีเพียงพระองค์เท่านั้น ที่ยินดี ที่จะช่วยเหลือเรา อย่างไม่มีเงื่อนไข สำหรับชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์มาทันเวลาเสมอ ข้าพระองค์จะเติบโตขึ้นในความไว้วางใจที่มีต่อพระองค์ ข้าพระองค์จะวางใจในพระองค์มากขึ้น โดยพระคุณของพระองค์ข้าพระองค์จะมีกำลังขึ้น ข้าพระองค์จะมีความเชื่อมากขึ้น ข้าพระองค์จะมีชัยชนะ ข้าพระองค์จะมีพระพร ข้าพระองค์จะสามารถเป็นพระพรต่อคนอื่น ข้าพระองค์จะเกิดผลอันดีเพื่อพระองค์ในโลกนี้ ข้าพระองค์จะมีชีวิตที่สามารถถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในโลกนี้ เป้าหมายของข้าพระองค์ สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ และเป้าหมายที่ข้าพระองค์ได้รับ มาจากพระวิญญาณของพระองค์ แม้เป้าหมายนั้น อาจดูเหมือนใหญ่ ดูเกินกำลัง ที่ข้าพระองค์จะทำ แต่พระวิญญาณทรงประทานความเชื่อให้กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงเชื่อว่าโดยพระคุณและความช่วยเหลือของพระองค์ ข้าพระองค์จะเกิดผลเพื่อพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อในการเลี้ยงดู ถ้าเราที่เป็นลูกของพระเจ้า อยู่เพื่อพระเจ้า อยู่เพื่อปฏิบัติรับใช้พระองค์ อยู่เพื่อเชื่อฟัง ข้าพระองค์เชื่อว่า เราไม่ต้องกังวลถึงอนาคต เราไม่ต้องกลัวว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง เพราะอนาคตของเราได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้ว ซึ่งข้าพระองค์เชื่อว่าดีกว่าการที่ ข้าพระองค์ จะทำ ด้วยตัวของข้าพระองค์เอง เพียงแค่ข้าพระองค์คิดว่าข้าพระองค์จะทำด้วยกำลังของข้าพระองค์เอง ความล้มเหลว ก็ยืนรอข้าพระองค์อยู่ ที่หน้าประตูของข้าพระองค์แล้ว ขอพระเจ้าทำการยิ่งใหญ่ ในชีวิตของพี่น้องข้าพระองค์ ผู้ที่เชื่อ และเขาบอกกับพระองค์ว่า พระเจ้าทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของข้าเถิด ข้าอยากเป็นเหมือน เมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆ ที่เมื่อมันยอม แตกสลาย มันกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ เกิดผลอันดี ข้าพระองค์อยากเกิดผลเพื่อพระองค์ ความสำเร็จ ก็เพื่อพระองค์ พระพร ก็เพื่อที่ข้าพระองค์จะถวายเกียรติแด่พระองค์ เพราะข้าพระองค์เชื่อว่าชีวิตที่ไม่มีพระพรไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระองค์เทพระพรของพระองค์เหนือคนของพระองค์ทุกคน ที่เขาพร้อม จะเป็นพยานให้กับพระองค์ว่า พระองค์ทรง ประทานพระพรให้กับพวกเขา ผู้ที่จะไม่หลงเจิ่นไป แต่รู้ว่า สิ่งที่เขาได้รับ มาจากพระยาเวห์ ข้าพระองค์เชื่อว่าการอธิษฐาน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคริสเตียน ถ้าเราไม่เข้ามาหาพระเจ้าเหมือนโมเสส เหมือนอับราฮัม ถ้าเราไม่คุยกับพระเจ้าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระเจ้ามีแผนการยังไงในชีวิตของเรา ข้าพระองค์เชื่อว่าก่อนที่เราจะออกไปรับใช้ ก่อนที่เราจะออกไป ดำเนินชีวิต พระเจ้า เป็นคำตอบ พระองค์จะประทาน แผนงานของพระองค์ให้กับเรา พระองค์จะประทานกุญแจแห่งความสำเร็จให้กับเรา พระองค์จะประทานกำลัง พระองค์จะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อทำให้เราเองนั้นได้สำเร็จ ในการรับใช้และในการดำเนินชีวิต การอธิษฐานคือสิ่งที่ ทำให้เราได้เผชิญหน้ากับพระองค์ ไม่ใช่สิ่งที่ ไร้สาระ เสียเวลา ไม่ได้เสียเวลาเลย ที่เราจะเริ่มต้นด้วยการแสวงหาพระองค์ก่อน เพราะในตลอดทั้งวัน และตลอดชีวิตของเรา ที่เราจะแสวงหาพระเจ้าก่อนเสมอ พระเจ้า จะทรงสถิตกับเรา และพระองค์จะเป็นผู้ที่ประทานความสำเร็จให้กับเรา เหมือนที่ข้าพระองค์อธิษฐานเสมอว่า ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ไม่ใช่เพื่อเราจะโอ้อวดว่าฉันเก่ง ฉันมีปัญญา แต่เพื่อที่เราจะได้โอ้อวด พระเจ้า ในชีวิตของเรา ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ขอพระองค์นำเรา ช่วยเราในตลอดวันนี้ และตลอดไป ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน